สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะคะวันนี้เราอยู่ในช่อง ดี ซี จี เอ็ม ซี เอช กันนั่นเองครับ โอเคหลังจากเมื่อสามสัปดาห์ก่อนมั้งครับ ผมได้ลง Stick War Legacy part ที่หนึ่งไปนั่นเอง ก็คือเนื้อหาคลิปมันก็จะต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยพอดีมันไม่ได้มีการเต็มตัวขนาดนั้นนะครับ เอาล่ะ ก็ เดี๋ยววันนี้นะคะ เป้าหมายของผมเนี่ย ก็คือ จะ เข้าติดแคมเปญ เหมือนเดิมครับ แล้วผมจะเล่นปกติหลังจากที่ ผมไม่ได้เล่นมานานค่ะ อันที่เพจมันขึ้นนั่นน่ะ มันบั๊กตั้งแต่ที่ผมโหลดมา เลยครับ เอาล่ะ มาที่ดินแดนของ นักดาบกันเอ้ยสเปียร์ตันแล้วเหรอ เออนักดาบไม่ได้ลงไม่เป็นไรครับ เอาเถอะถึงแม้ผมจะมีไอเทมแท็บเล็ตแต่ผมก็ไม่ใช้หรอก ตอนแรกคือเราจะต้องการพวก miner ค่อนข้างเยอะเลย เพื่อที่จะเรียกนักรบเก่งๆมา นั่นเองอะ่ะ ก็ขอสักตัวหน่อยละกันนะ เออ แบบ นี้
I'll take care of this.
โอเค ดูนั่นสีทองมาสักตัวนะครับ หลังจากที่ผมใช้เพจเยอะเกินไปก็ได้ทำการติดบั๊กแล้วก็รู้สึกเศร้ามากที่มันได้ติดบั๊ก เดี๋ยวนั้นธนูจะเอาไว้สักห้าตัวดีไหมอ่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าถ้าเอานักธนูสักห้าตัวจะเป็นความคิดที่ดีไหม อืม นักธนูห้าตัวแล้วผมจะเลิกผลิต นักธนู แล้วดีกว่า อืม ขอเรื่องความเร็วหน่อยได้ไหมอ่ะ รู้สึก skin มันเออ ผมลืมเปลี่ยน skin อะ แต่มันก็เปลี่ยน skin ไม่ได้แล้วอะ ตัวที่สาม กับตัวที่สี่แล้วก็ตัวที่ นักธนูครบแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ของศัตรูสเปียร์ตันถือว่าพร้อมเพรียงยิ่งครบยิ่งนะจากไปเลย เหมือนสเปียร์ตันจะพร้อมเพรียงกันมากนะครับ เอาล่ะ ตอนนี้เรารออาชิดอนหนึ่งตัวก่อน จากนั้นอาชิดอนก็จะครบห้าแล้วนั่นเองครับ แล้วทางด้านของอาชิดอนอีกหนึ่งตัวแม่ ขั้นต่ำคืออยากได้อาชิดอนทั้งหมดเจ็ดตัว ถ้าขั้นต่ำเป็นอาชิรอนทั้งหมดเจ็ดตัวได้ จะเป็นความคิดที่ดีไหมอ่ะ มันก็เป็นปัญหาอยู่เหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่าตอนนี้ก็จะได้จะได้อาชิรอนทั้งหมดเจ็ด มันจะมีอะไรนะไอเทมแท้นะคะเอาไว้สำหรับ ใช้สำหรับเมจิคิวเนี่ยคือ จะเป็นอะไรที่ epic มากครับเพราะว่า เมจิคิวจะเป็นตัวที่ได้รับฉายา สร้างนานที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็เลือดเนี่ย น้อยกว่าอาชิดอนอีกครับ ถามว่าจริงใช่ไหมครับจริงครับเลือดน้อยกว่าอาชิดอน เอาแหละเราก็ให้รีบพวกนี้นะคะ เอาของมาใส่ ตอนนี้นะครับเราก็ เริ่มบุกกันเลยดีกว่าค่ะ โอ้สเปียตันทำผมว่าสเปียตันเยอะมากเลยอะ แบบนี้เราจะรับมือยังไงอะ เรารับมือยังไง รู้อย่างเดียวคือ ตอนนี้เตรียมตียังดูเลือดเลือดค่ะ ไม่กำลังเสริมมาเพิ่มแล้ว แบบนี้ไอ้นักฆ่า แบบนี้ผมไม่รอดแล้ว ตัวฮอตตัวไหนมันฮิวเนี่ยอยากรู้เหลือเกิน ที่มันบวกเนี่ย ผมไม่ได้เรียกตัวฮิวมานะ ไม่ได้ใช้ฝนฮิวด้วย อ่า ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหว ตอนนี้ ผมว่า ตอนนี้แหละ ได้เวลาตั้งรับแล้ว มันยากเกิน ยากเกินครับ ยากจริงยากจริง ฮะ ไม่ไหว นี่ผมไม่ได้เล่นโหมดยากนะ ขนาดยากยังรับมือไม่ได้นะครับ ลองคิดดูขอฮิวหน่อยนะ ฮิวหน่อย ตอนนี้เราต้องรวบรวมสมาชิกกันอีกรอบ เพื่อไปปะทะกับตอนนี้ก็เหลืออีกหนึ่งตัว ตอนนี้ผมได้ใช้ฝนเลือดมาเป็นที่เรา ก็เลยชุบชีวิตไปได้นะธนูไม่ตายนะครับแต่นักดาบเกลี้ยง นักดาบเกลี้ยงไปหมดเลยนะครับ โอเค ดีใจน้องแม็กแล้วครับ ไปได้ ตอนนี้ของแม็กเรียบร้อยแล้ว ผมต้องรอให้มันเต็มอย่างเดียวครับ บุกเข้ามาสเปียตันเดสมอรี่ไปเรียบร้อยแล้วครับ บุกโจมตี ไมเนอร์ตายไปสองตัวครับ ไมเนอร์ยังโง่ที่จะมาอีกนะครับ ฆ่าไปเรียบร้อยไมเนอร์เรียบร้อยฐานแตก อืมปลักสเปียตัน ใช้ห้าร้อยถือว่าค่อนข้างแพงเลยนะ แต่สำหรับดินแดนโนแมนผมมีวิธีการรับในตัวอยู่ โอ้ย โฆษณา ผมมีวิธีการรับตัวการรับมืออยู่นะคะ สำหรับดินแดนโนแมนเนี่ยไม่ต้องกลัวนะว่าจะรับมือไม่ได้ เพราะว่าผมเนี่ยสามารถรับมือได้ โดยการใช้หน้ากากที่เป็นแบบขนาดอีพิกมากครับ ผมใช้หน้ากากเยอะมากจน ผมสามารถชนะมาได้ แต่นั่นก็เป็นเครื่องเก่าอะครับ โอเคเราไปต่อกันที่การซุ่มโจมตีกันต่อเลยดีกว่า ไม่ไม่ซุ่มโจมตีการโต้ตอบ เหมือนเป็นส่วนที่เหลือแล้วก็สเปียตันต้องทดสอบพลังหน่อย โอ้โหมาเป็นฝูงเลย เอาแล้วไงล่ะ มาเป็นฝูงเลยพวกเราอย่ายอมแพ้ให้นั่น มันทำให้ชีวิตของพวกเราบัดซบ ก็จริงนะครับเราทำให้ชีวิตของพวกมันบัดซบ ผมคงโกรธพวกเรานะครับที่พวกเราทำให้ ชีวิตของมันเนี่ยบัดซบแบบอรหันต์ ตอนนี้นะครับไมเนอร์ไม่สำคัญครับ ตอนนี้สำคัญที่กำลังพลของนักดาบที่จะสามารถรับมือได้กับพวกนี้ ทำไมมันจำนวนของมันเยอะจริงอะ แต่ตอนนี้ มันจะได้อะไรไหมเนี่ย เร็วเร็วเร็ว ช่วยกันเร็วดีตอนนี้กลัวมาก หนึ่งกับหนึ่ง แล้วหนึ่งกับหนึ่ง รู้สึกการรับมือ ค่อนข้างยากเอาเรื่องเลยนะ ก็เลยต้องใช้พลังพิเศษถึงจะรับมือรอด อุ้ยขนลุก นี่ก็แสดงว่าถ้าพระอาทิตย์ตกดิน แล้วพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ต ถ้าบางทีพระอาทิตย์ตกอ่ะ ฝ่ายตรงข้ามจะโจมตีมาก็เป็นไปได้ครับ ตอนนี้พระอาทิตย์จะตกอยู่แล้ว อย่าเพิ่งลาขอบฟ้าคุณพระอาทิตย์ ลาก่อยพระอาทิตย์ ตอนนี้เราต้องรับมือกับสงครามสกายวอลครั้งยิ่ง ดวงอาทิตย์ตกแล้วนะ นี่ไงดวงอาทิตย์ตกบุกมาจริงๆด้วย อย่ายอมแพ้ ตอนนี้ครับการต่อสู้อย่างดุเดือดเลือดพล่านได้เริ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบ เรียบร้อยชนะครับ โอ้ย ต้องรอไปด้วยนะ ทำไมถึงจะข้ามโฆษณาไปได้เนี่ย ผมเป็นคนหนึ่งนะที่เขียนการ์ตูนเรื่องไททัน เนาะ อัปเกรด โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะคะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้านั้นเราจะมาลุยต่อในดินแดนเมจิกคิวกันนะคะ ใช่ไหมน่าจะใช่เมจิกคิวค่ะ ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย